ก็วันนี้จะกลับมาใหม่ทำร่างกายนะครับต้องออเดิร์ฟกับผมก่อนนะครับ ลูกชายพ่อเด็ดดวง รักหัวแก้วหัวแหวน ลุงไม่ให้ไต่ไล่ไม่ตอม ทองพูน วันนี้เจอเทรนเนอร์วันฉลองหน่อยนะเอ้ยอาจารย์วันฉลองหน่อย แอกอาร์ตมาก ทองพูน รักมากทองพูนเดินเข้าค่ายพ่อจ๋าเย้ ห้องแห้งไรฟันปลอมเกือบหลุดเนาะ ตะโกนทำไมนักหนานั่นรู้หรอว่ามันมา มันมาแล้วมันให้ซื้ออะไรมาฝากไหม
ยาวขนาด
มันซื้ออะไรมาฝากพ่อไหม คนเรามันมาแล้วมันก็ต้องมีของมาฝากพ่อ มันเคยเคยให้ยังพ่อวันนี้ เยี่ยมมากป่ะ เฮ้ยคือปากพูด ช้าช้าช้า เล็งนั่นแหละเล็งนั่นแหละ มา แค่เราเลยมา เอออย่าช้าช้ามาก ไม่ไม่ เอา เอโบ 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 มา มา มีเลยดิ เออ ก้านคอลูกเด็ดขาดไม่เอา เอาไปใช้บ้าง เออเอาเออแค่เราเลย เปลี่ยนไม้แล้วหน่อยเออเอาไม้เออมา คู่ โยโยโย่ ครับครับ มามามา เอา เอาทีมเร็ว ปุ๊บเอา เว้ย เอออันมา อันเลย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 นี่มาเลย คู่ เว้ย ครับมาเว้ย เออเอาเอา เว้ย ไป เฮ้ย คู่ ไป อันมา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  เออ เว้ย อันมา เว้ย เฮ้ยไม่ไอ้โบ้ เอา เออ พอสับมันไปมันระแวงระแวงต่อยมันแล้วก้านคอดิ มันระแวงระแวงเอาดิ เอา เออ หลายอย่าง เอา เออ เออ เฮ้ยเอา เออ เอา เออ หลายอย่างหน่อย เฮ้ย คอหักเลยคอหักเลย เฮ้ย ฝากเชียร์ด้วย ฝากเชียร์ด้วยไฟต่อไปนี่ มีการคอแน่นอน
วันฉลองผมเอง
เชียร์ ก็มีลูกการคอมีหลายอย่าง มี เวลาเขาสับศอกต่อยหมัดเมาไปมามีก้านคอบ้างน้อยเนาะ เนาะพอเนาะ ค่ายเราต้องมีลูกเด็ดขาดก้านคอบ้างหรือฟันให้หลับไปเลย อ่า เป่าแล้วก็เมื่อยแจ๋ว